สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เด็กๆอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องของข้าวแสนวิเศษนะครับ เด็กๆ วันนี้เด็กๆเรียนรู้เป็นวันที่สองเรียนรู้เรื่องของการปลูกข้าวนะครับ เด็กๆลองดูจากรูปภาพนะครับ ภาพนี้คือภาพของการทำนา ภาพนี้ชาวนานะครับ หรือว่า farmer กำลังทำการไถโดยใช้ buffalo buffalo ก็คือควายนะครับ ควายก็คือ buffalo ชาวนาก็คือ farmer นะครับ เวลาที่เรา <coughs> ปลูกข้าวนะครับ เราจะปลูกข้าวกันในนา นออา นา นะครับ <coughs> นาภาษาอังกฤษเรียกว่าฟาร์มนะครับ เด็กๆ ชาวนาคือ ชาวนาก็คือ farmer buffalo ก็คือควาย นาก็คือฟาร์มนะครับ เด็กๆ F นะครับ F ก็คือ for fun F ก็คือตัว F นะครับ F for F นะครับสระอานะครับสระอาก็คือ A R R นะครับ A R R นะครับ F F R M M M ก็คือตัวตัว M นะครับ F R M farm นะครับ ฟาร์มนะครับก็คือนา นออานานะครับ ตรงนี้ที่เป็นรอยปะนะครับ เด็กๆ ตรงที่เป็นรอยปะเด็กๆ เขียนตามรอยปะเองนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัว for fun ตัวสระอา ตัวมอม้า for r m farm เราก็เขียนด้วยนะครับ เด็กๆ การทำนานะครับ เด็กๆเราก็จะใช้นาในการทำนา อย่างเช่น การไถการหว่านอย่างในภาพเป็นการไถนะครับ ไถนาโดยใช้ควายไถนานะครับ เด็กๆ ด้านล่างนะครับ เด็กๆ จะเป็นตัวที่ให้เด็กๆสำหรับฝึกคัดฝึกเขียนนะครับ อย่างเช่นตัวทอทง เด็กๆก็เขียนตามแบบนะครับ ตามรอยปะที่คุณครูสอนนะครับ อย่างตัวนอหนูเด็กๆ เริ่มจากหัวนี้นะครับ แล้วก็เขียนนะครับ เริ่มจากหัวตรงนี้นะครับ เขียนไปตามหัวนะครับ เด็กๆ ตัวทอทงเด็กๆก็เขียนตามรอยปะนะครับ เมื่อเด็กๆเขียนตามรอยปะเสร็จแล้ว เด็กๆก็ลองฝึกเขียนเองนะครับ บรรทัดเว้นบรรทัดนะครับสำหรับงานในวันนี้นะครับ เด็กๆเรียนเรื่องของการปลูกข้าวนะครับ การปลูกข้าวเราปลูกกันในนานะครับ ในนาภาษาอังกฤษ นาภาษาอังกฤษก็เรียกว่า farm F R M farm นะครับ คนที่ปลูกข้าวเราเรียกว่าชาวนา ภาษาอังกฤษเรียกว่า farmer นะครับ ส่วนตัวนี้ ภาษาไทยเรียกว่า ควายนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า buffalo นะครับ เด็กๆ ส่วนด้านนี้ด้านล่างนะครับ เด็กๆ ก็คือตัวทอธง แล้วก็ตัวนอหนู ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ นะครับ เด็กๆ สำหรับรูปธง เด็กๆลองทายซิว่าธงนี้คือธงอะไรนะครับ ถ้าเด็กๆบอกว่าเป็นธงชาติไทย คุณครูอยากจะบอกว่าถูกต้องครับ เด็กๆ ธงชาติไทยของเรามีทั้งหมดสามสี นั่นก็คือสีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงิน สีแดงจะอยู่ด้านนอกสุดนะครับ เด็กๆ อยู่ด้านบนสุดแล้วก็ด้านล่างสุดนะครับ ส่วนสีน้ำเงินอยู่ตรงกลาง สีขาวเด็กๆก็ไม่ต้องไประบายนะครับ เพราะว่ากระดาษเป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับ เด็กๆ ส่วนตัวหนูนะครับ หนูน่ารักตัวนี้ เด็กๆจะใช้สีอะไรระบายนะครับ ให้สวยงามก็ได้นะครับ เด็กๆ วันนี้ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานนะครับ และอย่าลืมดูแลรักษาตัวเองนะครับ ให้ปลอดจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เวลาไปไหนมาไหนด้วยนะครับ ตรงที่เป็นพื้นดินเด็กๆใช้สีน้ำตาลระบายก็จะสวยนะครับ เด็กๆ หรือใครอยากจะเขียนรูปอะไรตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เด็กๆ สวัสดีครับเด็กๆ